วันนี้เรารีวิวคอนโดกับ โบเมลดาครับ ที่นี่คือศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท สามสิบเก้า ครับ เป็นคอนโดตั้งอยู่ในย่านสุขุมวิท มีบริการรถรับส่งไปที่ บี ที เอส พร้อมพงษ์และ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี พร้อมให้ที่จอดรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ อี วี Charger อีก สอง จุดด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนล็อบบี้ของเขา ระหว่างทางเราก็จะผ่านพื้นที่สีเขียวเต็มเลย ขอรบกวนให้น้องโบเปิดประตูให้พี่หน่อยครับ
หนูจะใช้ใบหน้าสวยงามของหนู ช่วยพี่เองค่ะ
ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยม ลิฟต์ตัวนี้ครับ
อ๋อ
เข้ามาในห้องแล้วครับ คือมี digital door lock ด้วยครับอ่าลิงก์กับเรื่อง
ค่ะ
Security เมื่อกี้ไง เมื่อกี้เรา Face Scan ขึ้นมา
ใช่ และนี่นะคะคือระเบียงแบบกว้างแบบสับและแบบโค้งของศุภาลัยนะคะ
เขาจะให้แบบราวกันตกมาแบบเป็นกระจกใสๆแบบนี้ กระจกที่เขาให้มาเนี่ยทุกคน
ทำไมคะ
เขาจะเป็นกระจกสเปคที่แบบพรีเมียมหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบว่ากระจกลามิเนต
ว้าว อืม
ช่วยกันเสียงรบกวน
โอ้โห
กันแสงให้แบบห้องมันไม่ร้อน ถัดมาครับ จะพามาดูโซนห้องนอนกันบ้าง
ว้าว
แอร์ของที่เนี่ยมันเป็นแอร์แบบฝังฝ้า และด้านหลังข้างในก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ master ก็จะเป็นห้องที่มีอ่างอาบน้ำด้วย และทั้งหมดนี้คือความ Standard ดี Quality เดียวกันของบ้านศุภาลัยที่พิสูจน์ได้ทั่วประเทศ